มาดูการทำงานของตัวการเขียนแอปนะครับ ติดต่อกับตัวของ Blynk API นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ โดยใช้แอป Blynk ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการอ่านค่าอุณหภูมิความชื้นนะครับ จากตัวนี้นะครับ แล้วก็มีการ สั่งเปิดปิด LED ตรงนี้ด้วยนะครับ ตอบสนองช้านิดนึงนะครับ เน็ตช้า <coughs> อันนี้ก็คือตัวแอป Blynk นะครับ เห็นว่าความชื้นอยู่ที่ 61 แล้วก็อุณหภูมิที่ 32 นะครับ โอเค มาดูที่ ตัวแอปนะครับที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ โดยใช้ API นะครับ อันนี้นะครับก็จะมี ความชื้นอยู่ที่ 61 นะครับ อุณหภูมิ 32 นะครับ แล้วก็มีปุ่มสั่งเปิดปิดนะครับ แล้วก็มีสถานะการเชื่อมต่ออยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้เปิดอยู่ผมจะสั่งปิดนะครับ ก็ปิดแล้วนะครับ ผมจะสั่งเปิดนะครับ โอเค